สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตอนนี้ ตอน
มีในบ่าวน้อยจะพามาชม MU-X พี่น้อง
บ่าวน้อย
ชุดนี้200,000มีทอนพี่น้องล้อยางโชค รอชมกันเลย
บ่าวน้อยบ่กินข้าวเด้อมื้อ
โชค Profender เนาะพี่น้องเนาะ หน้าเป็น OEM เนาะ หลัง monotube ปรับแปดนี่พี่น้อง ท็อปสุดเลยพี่น้องเลยตัวท็อปของ Profender เลย งามแฮงพี่น้องสีสัน อลังการงานสร้าง ซีมือคนไทยล้วนๆ ปรับได้8เบอร์นะพี่น้อง นี่ก็ปรับได้8เบอร์คือกันพี่น้อง OEM งามแฮงพี่น้องรอชมเลย โต๊ะเรียบร้อยนะข้างหน้าเนาะ ทางหลังกำลังประกอบเหมือนกันพี่น้อง รถป้ายแดงพี่น้อง ชุดใหญ่ กำลังประกอบเหมือนกันเนาะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่พี่น้อง ประกอบเรียบร้อยพี่น้องกำลังประกอบน็อตเข้าไป รื้อเรียบร้อยพี่น้อง วันเสาร์พี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ ชุดใหญ่ หน้า OEM เนาะ ทรงหน้า OEM หลัง monotube ปรับ8นี่ก็ปรับ8ที่เนาะ แต่มันเป็นตัวท็อปพี่น้องตัวนี้ เราชมกันยาวๆเลยเนาะชมรถชองไปเป็นไรเนาะ เส้นแสน ชุดนี้แสนมีทอนนะพี่น้องเนาะ ทรงหล่อเลยพี่น้อง ออกมาแล้วหน้าตาหลังจากประกอบโชคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังก็นี่ละใส่เรียบร้อยนี่ก็เช็คลมพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวรอเลยพี่น้อง เรียบร้อยตรงตำแหน่ง ปรับตอนนี้ปรับเบอร์อยู่นะพี่น้องเนาะ รอเลยพี่น้อง รอแท้เนาะพี่น้องเนาะ ยางคูเปอร์200,000มีทอนพี่น้อง ชุดนี้ โชคล่อเนาะ โชคล่อยางพี่น้องหล่อแห้ง สวยหรู MU-X ป้ายแดงนะพี่น้องเนาะ ป้ายแดงเลย ทรงหล่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ขอกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ MU-X หล่อๆ